สวัสดีครับ ช่วงนี้นะฮะโอ๊ตออนไลน์นะครับจัดทำคลิปแบบของแพงนะฮะแล้วก็เป็นของหายากบ้างนะครับ สลับมาหายากบ้าง แต่ว่าของแพงแน่นอนนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนเข้าคลิปก็โปรโมทนิดนึงนะครับโอ๊ตออนไลน์นะครับสอน ebay Amazon สอนแบบจับมือทำนะครับ มีราคาอยู่ในเว็บไซต์เพื่อนๆสนใจเรียนนะฮะติดต่อได้เลยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นนะฮะลดจากปกติด้วยนะครับ คือปกติเนี่ย ถ้าใครสนใจเรียนควบนะครับ eBay Amazon ของ oatonline นะครับ จะอยู่ที่ราคา หกพัน บวก หกพัน แถมเครื่องมือ สอง ปีนะครับ โปรตอนนี้ลดเหลือ แปดเก้าเก้า นะครับ แต่ว่าเครื่องมืออาจจะลดลงนิดนึงนะฮะอ่าแต่ว่าลดไปถึง สามพัน บาทเชียวนะครับ อืม แล้วก็ได้เรียน สอง ตัวด้วย หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ลดนะครับ จัดเต็มฮะ เครื่องมือได้เลย สี่สิบแปด เดือน สี่ ปีครับ เครื่องมือนี้คือไม่ต้องเสียเงินเพิ่มแล้วนะฮะ สุดคุ้มนะครับ อ่ะ เรามาเข้าสินค้าตัวนี้เลยนะครับ ขอเห็นภาพบางส่วนแล้วกันนะครับนี่ฮะ มี ก็เดาได้แหละนะฮะว่าจะเป็นอะไร ผมก็เจอสินค้าตัวนี้จากเครื่องมือหาสินค้าขายดีของโอ๊ตออนไลน์นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องมีไอเดียเลยสามารถเข้ามาเจอสินค้าขายดีได้เลยนะฮะ คลิกไปเจอสินค้าสีเขียว ความหมายของราคาสีเขียวบน eBay คือขายได้แล้วนะครับ สินค้าตัวนี้นะฮะขายบน eBay ได้ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญนะฮะ ขายไปเมื่อวันที่ สิบ กุมภานะครับ ก็สักพักหนึ่งแล้วนะฮะ ค่าส่งอีก ห้าสิบ เหรียญนะครับตีเป็นเงินไทยได้ประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน บาท ค่าส่งอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ เบ็ดเสร็จประมาณ หกหมื่นสามพัน บาทเชียวนะครับ หกหมื่นสามพัน บาท กำไรแน่นอนฮะ บอกเลยว่าเผลอๆกำไรเป็นหมื่นด้วยครับ ชิ้นนี้นะฮะ อืม เผื่อใครรู้จัก เผื่อใครมี เผื่อใครแบบหาได้นะฮะ เพื่อนๆสมาชิก eBay ของโอ๊ตออนไลน์นะครับ ขอเฉลยนะฮะ ใครเผื่อใครมาสายนี้นะครับที่โค้ด ดี หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง อี สอง นะครับ อยากให้เพื่อนๆได้รู้ด้วยกันนะฮะ มาเอาไอเดียกันไปได้เลยนะครับ พูดทุกคลิปฮะ พูดกันจนให้เบื่อครับ ขยันหาสินค้า ขยันหาความต้องการของตลาด ขยันวิเคราะห์ keyword ขยันลงวันละชิ้นครับ และคุณก็จะมียอดขายหลักแสนได้ กำไรหลายหมื่นบาทต่อเดือน ไม่ใช่เรื่องยาก ทุกคนสามารถทำได้ครับ อ่ะ ทิ้งท้ายนะฮะ โอ๊ตออนไลน์นะครับ เราสอนแบบจับมือทำนะฮะ สอนแบบดูคลิปก็มีแล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆเลยนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า หรือคลิกเพิ่มเพื่อนที่หน้าเว็บไซต์ oatonline dot com หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้ก็ได้นะครับ เข้ามาคุยกับเราได้เลยทาง ไลน์ Official Account นะครับ ท้ายคลิปครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆนะครับ สำหรับโอ๊ตออนไลน์นะครับหากเห็นว่าช่องนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับเราด้วย แล้วก็เวลามีคลิปมีไอเดียใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้รับข่าวสารฟรี หรือเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกสามารถขอเฉลยได้เต็มๆจากโอ๊ตออนไลน์นะครับ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ